สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านสวยทำเลดี ใกล้สนามบินหาดใหญ่ ภายในเป็นบ้านสองชั้น สามห้องนอน สองห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย จัดวางลงตัว ห้องรับแขก โปร่ง สบาย แยกครัวเป็นสัดส่วน เหมาะสมสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบายค่ะ มีพื้นที่ให้สำหรับวางเครื่องซักผ้าและซักเสื้อไว้ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ฝนตกมาก ต่อไปก็จะพาไปดูห้องนอนนะคะ
กินหมดละ
กำลังจะพาไปดูห้องนอนค่ะ ห้องนอนทุกห้อง เปิดสวิตช์ไฟค่ะ ออกแบบได้กว้างขวาง โปร่ง จะเปิดหน้าต่างกันนะคะ ทุกห้องจะมีแสงเข้าถึง